ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายนะคะ ดิฉันดร.วรรธิดา สงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลนะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรนะคะเมื่อสักครู่ก็ได้คุยถึงอิทธิพลของดาวพระเสาร์ดาวพระราหูดาวพระฤหัสบดีนะคะซึ่งเป็นเจ้าเรือนสัชชะภพที่สามและก็เจ้าเรือนวินาศโคจรไปสถิตที่ราศีเมษและได้เรียกว่าได้มาตรฐานดีนะคะเป็นราชาโชคอุจจาวิราชราชโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่า
ส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง
เออเรียกว่าได้มาแบบมีคนหยิบยื่นให้อาจารย์ได้แบบ
ใช่ค่ะ
สบายๆตอนนี้อาจารย์ฝากหน่อยว่ายังไงบ้างตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้คนลัคนาราศีมังกรมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ
ค่ะ
คนในครอบครัว เพื่อนฝูงคนใกล้ชิดสังคมนะคะ เอ่อ เนื่องจากดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยมาจากสัชชะนะคะ แล้วก็ไปเข้า
ค่ะ
เอ่อ จรเข้าภพพันธุ แล้วก็มาตรฐานเป็นราชาโชค
ค่ะ ค่ะ
ได้ เอ่อ โชคลาภจากสิ่งเก่าๆที่เสียหายไปแล้วนะคะวินาศไปพันธุนะ
ค่ะ ค่ะ
บางท่านได้ประกันภัยนะคะ อาจจะมีญาติพี่น้องนะคะ พ่อแม่นะคะ เอ่อ ทำประกันภัยไว้ให้นะคะ
ค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะได้ด้วยเช่นกันนะได้สิ่งของที่เก่าๆ
ค่ะ
แล้วก็นำมาขายเป็น เป็นผลประโยชน์นะคะ
ค่ะ
ในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยจะให้เกณฑ์ที่ดีเนี่ยจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็อีกไม่นาน อีกไม่กี่เดือนแล้วนะแต่ก็อยากจะบอกค่ะว่าดาวพระพฤหัสบดียังให้คุณต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ ไปอีก
ไปอีกหนึ่งปีนะคะ
ค่ะ
ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยจะโคจรเข้าที่ราศีพฤษภ เขาเรียกว่าเป็นภพที่ห้า ได้ราชเกณฑ์
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ยังได้ตำแหน่งเป็น เอ่อ อะไร เอ่อ เป็นจุลจักรอีกด้วยนะคะอาจารย์
เป็น อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรฐานก็มีนะคะ
อ่า ค่ะ
เอ่อได้ราชเกณฑ์อีกด้วยนะคะ
เข้มแข็ง ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะตอนนี้
ค่ะ
ณตอนนี้ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีพฤหัสบดีเรียกว่าเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยเป็นดาวสุภเคราะห์ เป็นดาวดาวดีเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีเนี่ยมีเกณฑ์พิเศษเรียกว่าเกณฑ์
ค่ะ
เกณฑ์ห้าและก็เกณฑ์เก้าตอนนี้ยังส่งกระแสไปถึง
ค่ะ
ดาวพระศุกร์และก็ดาวพระอังคารที่ราศี
ค่ะ ธนู
ธนู จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ฉะนั้นดาวพระอังคารดาวพระศุกร์เนี่ยตอนนี้ได้คู่มิตรนะคะแต่อยู่ในภพวินาศนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยก็ส่งกระแสนะคะ เอ่อ มาถึงดาวพระศุกร์เนี่ยเรียกว่าคู่ทรัพย์คู่โชคนะคะ
ค่ะ
และดาวพระอังคารเนี่ยเรียกว่าคู่สมพล เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีตัวช่วยในเรื่องงาน ช่วงนี้แม้ว่าจะดาวศุกร์เนี่ยจะอยู่ภพวินาศงาน
ค่ะ
เอ่ออาจจะเสียหายหรือท่านอาจจะต้องเดินทางไปทำงานในที่ไกลๆหรือไปติดต่ออะไรในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่แต่ดาวพระพฤหัสบดีส่งกระแสมาเนี่ยถือว่าเสียหายก่อนแล้วก็ได้โชคภายหลังนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นจุดที่ดีนะคะรวมไปถึงดาวพระอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนลาภะเพราะฉะนั้นก็ได้ลาภแบบลับๆนะท่านอาจจะต้องเสียหายก่อนนะคะแล้วก็รับโชครับลาภภายหลังเพราะว่าดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยกับดาวพระอังคารก็เป็นคู่สมพลก็มีตัวช่วยด้วยเช่นกันนะคะ
ค่ะ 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 โดยเฉพาะดาวพฤหัสบดีกับดาวพระศุกร์คู่นี้ก็เรียกว่าคู่ทรัพย์คู่โชคและตามคัมภีร์จักรจักรธิปนีบอกว่า
ค่ะ
พฤหัสทพยองสุกระท่องคณิธานสุรท้ามกวานจรปลอมอสุราทะข้อโอบอระองค์ขอนงพนิดาจากวัยพระจิตราจรสู่ทิพวิมานนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เรียกว่าได้ได้รับความสำเร็จจากผู้หลักผู้ใหญ่ทางไกลด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็อาจจะเจอคู่ได้ด้วยอาจารย์ก็บอกเจอเจอโดยไม่คาดคิดไม่คาดฝัน
ค่ะ
เจอแบบไกลๆต่างถิ่นต่างชาติต่างภาษาต่างเผ่าพันธุ์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้เงินได้ทองด้วยอาจารย์
ได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภแต่ว่าต้องเสียหายก่อนนะคะเพราะว่า
ถึงจะได้
อยู่วินาศนะค่ะ
ถึงจะเรียกว่ามีการมีตำหนิอะไรประมาณนี้
อ่าใช่ค่ะ
นะคะ อันนี้คืออิทธิพลของดาวพระฤหัสบดีที่สถิตอยู่ที่ภพพันธุแล้วก็ส่งกระแสไปถึงภพวินาศภพที่เก้าที่มีดาวพระศุกร์
ค่ะ
สถิตอยู่
ค่ะ
นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ดาวพระฤหัสบดีเรียกว่าให้คุณจนกระทั่งถึงวันที่สามสิบ
สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหลังจากนั้นดีต่อเนื่องนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีไปอยู่ภพที่ห้าก็ได้ทั้งจุลจักรนะคะ
ราชเกณฑ์
ราชเกณฑ์และอัมพุอุดมเกณฑ์นะคะ
เออนะคะเรียกว่าสามเด้งอีกเช่นเคย
สามเด้งอีกเช่นเคยเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมังกรนะคะรอรับทรัพย์ได้เลยนะคะปีนี้นะคะรวมไปถึงปีหน้าก็มีดาวพระราหูจรมาเป็นเกษตร
เออ เออ ค่ะ
เจอกับดาวพระเสาร์
เออ
นะคะค่ะ
เรียกว่าอย่าท้อ
ค่ะ
อย่าแท้ให้สู้นะคะอดทนแล้วก็รอคอยรับประกันว่าท่านได้เงินแน่นอนนะคะ
อย่างแน่นอน
เออนะคะต้องย้ำว่าเงินแน่นอนนะคะ
นะคะ แน่นอนนะคะเพราะว่าพระราหูมาจากเจ้าเรือนกระดุมพระแล้วดาวพระเสาร์ก็คือดาวเจ้าเรือนตนุ
ธนบัตรนี่แหละ เออ
นะคะกระดุมพระกับตนุเนี่ยมาเจอกันนะคะ
ตนุกระดุมพระ ค่ะ อ่าตรงนี้แหละคือเรียกว่าท่านยิ้มแน่นอนนะคะยิ้มได้
ค่ะ เราก็แอบ
ยิ้มเออใช่ใช่
อิจฉาไปด้วยนะคะ
<laughs> เราพูดว่าอิจฉาแต่เราไม่ได้อิจฉาเออเราพูด
ไม่ได้อิจฉานะอิจฉาแต่ไม่ริษยา
เอออิจฉาแต่เราไม่ริษยานะเราดีใจค่ะทุกท่านด้วยที่เป็นชาวราศีมังกร
นะคะอาจารย์ ดีใจด้วยนะคะ ค่ะ
ลัคนาราศีมังกรหลายๆท่านอาจารย์ที่ดูดวงนะบอกว่าโอ้ยตอนนี้แบบนู่นนี่เออท้อบอกไม่ต้องท้อนะคะ
ค่ะ โอ้ยท้อเหลือเกินนะคะเสาร์อยู่ภพที่สองนะคะ
เออ เนี่ยไม่ต้องท้อนะคะอีกสักครู่อีกสักระยะเวลาหนึ่งลาภใหญ่รอคอยอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ได้แน่นอนแล้วก็ตอนนี้พฤหัสก็คุ้มโทษคุ้มภัยท่านอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าพฤหัสเนี่ย ให้คุณท่านอยู่ตอนนี้นะคะ
ค่ะ โดยเฉพาะ
อ่าได้ ค่ะ
ไม่ได้อยู่องค์เดียวค่ะอาจารย์
เออร่วมกับดาว
พระเกศค่ะ
เออพระเกศเพราะฉะนั้นพระเกศตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ เพราะฉะนั้นพระเกศนะคะเป็นดาวที่เร่งปฏิกิริยาอยู่กับดาวดีก็ให้คุณอยู่กับดาวร้ายก็ให้ร้าย
ค่ะ ค่ะ เออ
นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่กับดาวดี
ค่ะ
นะคะ อยู่ในภพพันธุ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็วุ่นวายในเรื่องครอบครัว ญาติพี่น้อง วงศาคณาญาติ
ค่ะ
บ้านที่อยู่อาศัย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แต่นะคะเป็นดาวที่ให้คุณในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเพราะว่าอยู่กับดาวพระพฤหัสบดีด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านจะมีเซนส์พิเศษนะคะให้ท่านรอคอยนะคะ
ค่ะ
ดูนะคะ เลขบ้านเลขรถ
ค่ะ
หรือคนในครอบครัวของท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขวันเกิดนะคะเลขปีเกิดนะคะ
เออ ค่ะ
เอาลองดูนะคะ เพราะตรงนี้เนี่ยดาวพระพฤหัสเนี่ยเป็นราชาโชคก็ให้คุณนะคะ กับญาติพี่น้องเนี่ยจะให้คุณกับเจ้าชะตา ก็ไปไหว้พระเดินทางไหว้พระสวดมนต์นะคะ
ใช่
ก็จะได้รับของดีๆ ได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เออ
นะคะ เป็นของฝากนะ
เรียกว่าช่วงนี้ก็จะฝันแม่น
ค่ะ
เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านก็จะเรียกว่าดาวพระเกศเนี่ยเป็น
ให้ลาภ
เป็นดาววิญญาณธาตุนะคะเพราะฉะนั้นก็เกี่ยวกับเรื่องบ้านเนี่ยตอนนี้เจ้าที่เจ้าทางก็เรียกว่าให้คุณอาจารย์
ใช่ค่ะ
ฝันแม่นแล้วก็เลขที่บ้าน
ค่ะ
เลขที่รถ
ค่ะ
ให้คุณแน่นอน
รวมไปถึงวิญญาณบรรพบุรุษ เพราะว่าพระเกศสถิตอยู่พันธุนะคะ
เออ ใช่เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะฝันแม่นบรรพบุรุษให้โชคให้ลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภเสี่ยงโชคได้เลยตอนนี้นะคะได้มาง่ายๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้มาแต่ว่าก็ยังมี เอ่อ ดาวพระเสาร์อยู่ภพกระดุมพระ
ค่ะ
ได้มาแต่ก็ต้อง
จ่ายไปเออนะคะ
จ่ายไป นะคะ
ก็ยังดีอาจารย์ได้มาผ่านมือมาก่อนแล้วก็จ่ายไปนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้มาแล้วรีบจ่าย
ใช่ค่ะ
อย่าเก็บไว้ <laughs> นะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพระฤหัสบดีอาจารย์
ค่ะ
ดาวองค์นี้จะไม่พูดไม่ได้เลยดาวพระมฤตยูทายภัยหาเพศทายมฤตยูมฤตยูเป็นดาวเลขกลมๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เลขศูนย์ทายภัยอาเพศทายมฤตยูมฤตยูเป็นดาวอากาศธาตุนะคะเป็นดาวใช้ระยะเวลาโคจรราศีละ
เจ็ดปี
เจ็ดปีสิบสองราศีก็
แปดสิบสี่ปี
แปดสิบสองปีเพราะฉะนั้นดาวพระมฤตยูตอนนี้โคจรไปสถิตที่ภพกระดุมพระไป
ค่ะ ค่ะ
ภพภพพันภพ
ปุตตะ
ปุตตะ
ค่ะ
ปุตตะนะคะอาจารย์ติดอยู่ที่ปากเลยนะคะไปภพปุตตะเพราะฉะนั้นจากกระดุมพระไปปุตตะอาจารย์มฤตยู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นดาวเรียกว่าเทคโนโลยีสิ่งใหม่ๆด้วย
ค่ะ
แล้วก็เป็นดาวพูดผีปีศาจเทพาอารักษ์นางไม้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นพูดผีปีศาจเนี่ยอยู่ในดาวมฤตยูความตาย
ค่ะ
ความไม่คาดคิดไม่คาดฝันปุบปับฉับพลันเนี่ยมฤตยูเลยเพราะฉะนั้นมฤตยูเนี่ยจะให้ เอ่อ เรียกว่าให้อิทธิพลกับชาวราศีมังกรยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ฉะนั้นภพปุตตะก็เรียกได้ว่าเป็นภพแห่งบุตรบริวารนะคะลูกหลานนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงและการลงทุนริเริ่มใหม่ๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางนะคะในเรื่องการทำอะไรใหม่ๆนะเนื่องจากดาวประจำตัวของท่านก็อยู่ในภพกระดุมพระนะคะ
ค่ะ
กระดุมพระก็ไปอยู่สหัชชะ
ค่ะ
นะคะ และกระดุมพระก็ยังไปปุตตะอีกด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอยากจะคิดริเริ่มลงทุนอะไรใหม่ๆ โดยนำเงินไปลงทุนนะคะ อาจจะทำของอะไรที่ไม่เคยทำมาขาย หรือเกี่ยวกับนวัตกรรม
ค่ะ
หรือเกี่ยวกับเด็กๆ หรือสัตว์เลี้ยงก็ได้ในช่วงนี้นะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการลงทุนมีโครงการใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือนะคะในเรื่องบุตรหลานบริวารนะคะ ดาวมฤตยูนี่เป็นดาวแห่งภัยอาเพศภัยเชื้อโรค
ค่ะ
นะคะ ในเรื่องบุตรหลานบริวารอาจจะมีความเจ็บความเจ็บป่วยเกิดขึ้น
ค่ะ
รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือบุตรบริวารของท่านอาจจะมีการเดินทางนะคะไปเดินทางไปเรียนต่อ ก็อาจจะต้องใช้เงินใช้ทอง อาจจะต้องห่างกันในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ
ท่านที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ให้ระมัดระวังจะมีบริวารนะคะ ลูกน้องเข้าเข้าออกออก หรือบางท่านอาจจะได้ลูกน้องเป็นต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนต่างภาษา อันนี้ก็ถือว่าเข้าเกณฑ์แก้เคล็ดสำหรับคนลัคนาราศีมังกรนะคะ ในช่วง เจ็ด ปีนี้ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ ก็อยากจะคิดริเริ่มลงทุนบางท่านเนี่ยพลิกผันตัวเองไปเล่นหุ้น
ค่ะ
นะศึกษาเรื่องการเงินการทองนำเงินไปขยับขยายการลงทุนต่างๆเหล่านี้นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นจุดที่เรียกว่าไม่เลวร้ายไม่เสียหายเพราะว่าเป็นไปในทางในเรื่องการเงินการทอง
ค่ะ บิตคอยน์เนี่ยได้ไหมคะ บิตคอยน์
ก็ต้องศึกษาทุกอย่างจะต้องใช้การศึกษาทั้งนั้นนะอาจารย์ว่าดวงของใครเหมาะ
<chuckles> ค่ะ แบบไหน
กับแบบแบบไหนนะและต้องระมัดระวังในเรื่องมิจฉาชีพจะโดนโกงโดนหลอกเอาไว้บ้าง
อ่า นะคะ อืม
ด้วยนะคะ เพราะว่าดาวมฤตยูนั้นเป็นดาวแห่งภัยอาเพศ
ค่ะ
ภัยเงียบภัยลึกลับด้วยค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นดาวพระมฤตยูโคจรราศีละเจ็ดปี เจ็ดปีนี้นะคะ
ค่ะ
ที่ท่านที่ดาวพระมฤตยูโคจรสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ ซึ่งเป็นภพปุตตะนะคะ แล้วก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายเกี่ยวกับเรื่องบุตรบริวารเรื่องการเงิน
ค่ะ การเงินการทองการลงทุน
นะคะ การลงทุนใหม่ๆอ่า
ค่ะ
ก็มีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ ท่านที่อยู่ในวัยที่กำลังจะมีบุตรนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเรียกว่า
มีบุตรได้
มีบุตรได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ
อ่า
เดี๋ยวรอดาวพระพฤหัสบดีจะเข้าภพที่ห้า
ค่ะ
นะคะ ก็จะเป็นจุดที่ดี
ด้วย
สำหรับการวางแผนการมีบุตรด้วยค่ะอาจารย์นะคะ
อ่า บางครั้งนะคะ จะหาบางดวงนะคะ บางดวงชะตาเนี่ย เมื่อมฤตยูมาสถิตอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ได้ ได้เอ่อเรียกว่าตั้งครรภ์โดยไม่คาดคิดและไม่คาดฝัน
ใช่ค่ะ
โดยไม่นึกมาก่อน
ใช่ค่ะ
ว่าจะท้องแบบอาจารย์แบบนานแล้วแบบไม่ได้ท้อง
ค่ะ
ไม่มีวี่แววอยู่ๆท้องขึ้นมา
ไม่มีวี่แววใช่ค่ะ
เมื่อดาวพระมุตยูโคจรสถิตที่ภพปุตตะ
ใช่ค่ะ
ได้บุตรโดยไม่คาดคิดโดยไม่คาดฝันโดยไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ
โดยไม่ได้เรียกว่าไม่คิดมาก่อนดีใจเออนี่คือจุดดี
ไม่คิดมาก่อนนะคะ ค่ะจุดดี
เออ
จุดเสียก็ต้องระมัดระวังนะคะอาจจะเสียโดยไม่คาดฝันนะคะ
ค่ะ อ่าบุตรหลานบริวาร
ใช่ค่ะ อาจจะ
อ่า
อ่า มีการแท้งนะคะ
อ่า
อ่าต้องดูแลสุขภาพ เรียกว่าต้องดูแลระมัดระวังในเรื่อง
อ่า คือทั้งนี้และ
บุตรให้ดีละกันนะคะ
อ่าคือทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพบุตรบริวารด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะอาจจะใช้ใช้จ่ายเงินไปกับบุตรบริวาร
มากเป็นพิเศษนะคะค่ะ
เออนะคะ นี่คืออิทธิพลของดาวพระ
มฤตยูค่ะ
อ่ามฤตยูต่อไปเราเป็นดาวพระอาทิตย์อาจารย์
ค่ะ
พระอาทิตย์เนี่ยตอนนี้ก็จะมีผลกับดวงชะตาของชาวราศีมังกรมากเนื่องจากตอนนี้ดาวพระอาทิตย์มาโคจรดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนมรณะภพที่
ค่ะ มรณะ ค่ะ ภพที่แปด
โคจรมาสถิตทับลัคนาเกิดนะคะของชาวราศีมังกรตอนนี้มรณะมาทับตนุจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะดาวพระอาทิตย์เนี่ยมาจากเจ้าเรือนมรณะทับลัคนานะคะ
ค่ะ
ในเรื่องสุขภาพนะคะ ในเรื่องความร้อน ในเรื่องความใจร้อนนะคะ
ค่ะ
ต้องระมัดระวังในช่วงนี้คนลัคนาราศีมังกรนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพการเดินทางด้วยนะคะ โดยเฉพาะร่วมกับดาวพระพุธ
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเจรจาต่างๆเนี่ยก่อนก่อนนี้คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยมีดาวไปรวมกันอยู่ภพวินาศเยอะก็ไม่ค่อยดีนะแต่ตอนนี้เนี่ยเริ่มคลี่คลาย
ค่ะ ค่ะ
แต่ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเขาเรียกว่าเป็นดาวบาปเคราะห์
ค่ะ
ในในเรื่องความร้อนความใจร้อนนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังนะคะ
ค่ะ
ดาวพระพุธทับลัคนะคะ ก็เรียกว่าจุดดีนะคะ ในเรื่องการเจรจาการเจรจาติดต่อเนี่ยที่ดีแต่ไปกุมกับดาวเจ้าเรือนมรณะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องเอ่อคำพูดด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แต่คู่นี้เขาเรียกว่าได้คู่วิชาการค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะอาจารย์ตอนนี้เวลาหมดแล้วก็หมดเวลาก็ฝากถึงชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรต้องยังไงบ้างคะอาจารย์อีกนิดนึง
ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ รออีกสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวดาวพระอังคารก็จะยกเข้าทับลักษณ์วันที่ห้ากุมภาพันธ์ ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนกมะ ยกเข้าวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ ก็ทุกอย่างค่อยๆคลี่คลายดีขึ้นดีขึ้นค่ะ
ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เวลาหมดแล้วก็หมดเวลานะคะพวกเราทั้งสองนะคะอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลและก็ดิฉันดรวรรธิดาสงขาวนะคะก็ขอขอบคุณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิและทีมงานทุกๆท่านนะคะขอกราบคุณท่านอาจารย์ดรพิญโญบุตรเจริญนายกสมาคมวารสารนานาชาติที่ให้โอกาสแก่พวกเราทั้งสองได้มาทำหน้าที่ในวันนี้นะคะและก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านทุกราศีนะคะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนเงินทองไหลมาไม่หยุดอาจารย์แล้วก็รับทรัพย์รับโชคแล้วก็มีแต่ความสุขนะคะพบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้าวันนี้พวกเราทั้งสองขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ